เอาเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ตามความเป็นจริงเราต้องพยายามหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์การสร้างความรู้ตัวก็คือการเจริญสตินั่นแหละ แล้วก็พยายามรู้ให้ต่อเนื่องรู้จัก สำรวจตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองตลอดเวลาเข้าให้ถึงตัวจิตลักษณะของจิตลักษณะของความสงบลักษณะของความว่าง ทำอย่างไรจิตของเราถึงจะสงบทำอย่างไรเราถึงจะละนิวรณ์ละความกังวลละความฟุ้งซ่านต่างๆออกจากใจของเราละกิเลส ออกจากใจของเราเข้าถึงธรรมชาติธรรมชาติของใจที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ปราศจากความโลภความโกรธ ปราศจากการเกิด ก็ต้องฝึกฝนตนเองเอาการได้ยินได้ฟังได้อ่านการได้ศึกษาการทำความเข้าใจ มีกันทุกคน แต่การจะตั้งจิตให้ตรง ละมิจฉาทิฏฐิ ทำความเห็นให้ถูก สัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิคือความรู้เห็นที่ถูกต้องรู้เห็นอะไร รู้เห็นจิต รู้เห็นการเกิดการดับของ ขันธ์ห้ารู้จักแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง รอบรู้ในความคิดรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงจิตของตัวเอง ส่วนมากเราจะรู้อยู่เมื่อเขาเกิดแล้ว ไม่เห็นลักษณะอาการ ที่เขาก่อตัวไม่เห็นฐานของเขาอยู่ ก็เลยรู้ตั้งแต่ปลายเหตุ ส่วนกลางเหตุต้นเหตุ แล้วก็ฐานจุดที่เขาอาศัยอยู่ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ แต่การทำบุญการให้ทานมีการเต็มเปี่ยม มีการทุกคน แต่การ ควบคุมจิตควบคุมอารมณ์การคลาย ความหลงการแยกรูปแยกนามอันนี้เป็นของละเอียดอ่อนต้องเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร แล้วก็สร้างตบะสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยมความเสียสละต้องยิ่งยวดเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ออกจากใจของเรา แล้วก็ มีความอดทนอดกลั้นกับเหตุการณ์ต่างๆสร้างตบะสร้างบารมี ให้ถึงจุดหมายปลายทาง คือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น ส่วนมากจะ ได้แค่ทำบุญได้แค่ให้ทาน ไม่พยายามเดินให้ถึงจุดหมายจริงๆก็ต้องพยายามเอานะ ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละบุคคล วิบากกรรมสมมติมาฉุดมาล้างมาปิดกลั้นเอาไว้ ก็เดินถึงจุดหมายปลายทางช้า ถ้าเราขยันหมั่นเพียรให้ตรงให้เร็วให้ไว ก็จะไปได้เร็วได้ไวอีกอย่างหนึ่งนั้นเราจะไปบังคับไม่ได้หรอก ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคล เหมือนกับเราปลูกผลไม้รากไม้จะเร่งให้เขาออกดอกออกผลวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปการปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน ความเสียสละของเราเต็มเปี่ยมความอดทนอดกลั้นความวิหารความเมตตา ต้องเต็มเปี่ยมก็เรียกว่าบารมี พยายามมันสร้างเอาถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาก็ไม่รู้ใครจะสร้างให้ ยิ่งพระเณร ที่ยิ่งมีโอกาสมากที่สุดพยายามขยันหมั่นเพียร นี่คงจะใกล้วันที่4ก็จะได้อุปสมบทหมู่ ก็คงจะ10 กว่าคนน่าจะ14 15ที่จะได้อุปสมบทหมู่ ลางานมาบำเพ็ญเพียรกัน มาสร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีกัน งานใหญ่เราก็ผ่านพ้นมา งานองค์หลวงปู่ใหญ่ พระพุทธรูปองค์เขียวองค์ขาวพระบรมสารีริกธาตุ เราก็ได้อัญเชิญมาไว้หมดจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ท่านก็มีความเมตตาอธิษฐานจิต ส่งพวงมาลัยมาบูชาด้วยก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงเลยทีเดียว ก็อยากที่ จะได้รับ พวงมาลัยจากท่านซึ่งเราก็ไม่ได้ร้องขออะไร ท่านก็ได้ยินข่าวทราบข่าว ท่านก็ให้ ผู้แทนพระองค์ อัญเชิญมาถวายส่วนพระองค์ก็นับว่าเป็นกรุณาธิคุณอย่างสูงสุดเลยทีเดียว วันข้างหน้าไม่แน่นอน บางทีก็อาจจะเป็นกฐินหลวงก็ได้กฐิน ยักษ์ในวัง เพราะว่าอานิสงส์แห่งบุญอยู่ที่ไหน เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมา ในวันข้างหน้าก็ถ้าเราไม่หมดลมหายใจก่อนก็คงจะได้เห็น นั่นแหละพยายามหมั่นสร้างคุณงามความดี ทั้งต่ำทั้งสูง ก็ได้มาสร้างอานิสงส์กันหมด ท่านได้อธิษฐานจิต พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงประชวร ท่านได้อธิษฐานจิต ส่งพวงมาลัยมา บูชา พระพุทธรูปใหญ่ยกใหญ่แล้วก็บูชาพระบรมสารีริกธาตุ พวกเราประชาราษฎร์ ของท่านก็พยายามช่วย อธิษฐานจิตให้ท่านหายประชวรได้เร็วได้ไว อยู่ใกล้อยู่ไกลกลางป่ากลางเขา ท่านก็ไปได้หมด ในประเทศไปช่วยเหลือราษฎรของท่าน ท่านได้ยินข่าวทราบข่าวท่านก็ได้พระราชทานมาให้ถึงขณะนี้ก็นับว่าเป็นบุญของสถานที่ เป็นบุญของ จังหวัดเป็นบุญของทุกคนที่อยู่ต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ เป็นอานิสงส์ใหญ่ของทุกคน ก็คงจะไม่นานเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็มีพร้อมหมดการจัดตั้งวัดคงจะได้สำเร็จเร็วๆนี้ไม่เกินเดือนหน้า ส่วน ที่สถานที่ต่างๆก็ได้จัดทำเป็นลานจอดรถข้างหน้าก็ สำเร็จบริบูรณ์ก็เพิ่งจะได้โอนกันเมื่อวานนี้ ส่วนข้างหลังนู้นก็ต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นที่พักที่อาศัยของพระสงฆ์ ในวันข้างหน้าก็คงจะบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขณะที่ยังมีกำลังกายอยู่มีกำลังใจอยู่ ก็ได้ท่านผู้ใจบุญคือคุณหมอรุ่งเรือนกมลสถาพร ท่านได้ซื้อถวายให้ ก็ได้เป็นมหาบุญอย่างยิ่งซื้อฝากฝังเอาไว้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของทุกคน เป็นสมบัติของพวก มนุษย์ทั้งหลาย ที่จะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็นับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งหลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากๆทุกคน สำหรับวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้ฝากกันไหว้พระพร้อมๆกันฝากกันไปสร้างทานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ ความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องถ้าความรู้สึกรับรู้มันพลั้งเผลอไปเราก็พยายามกระตุ้นความรู้สึกขึ้นมาใหม่ ทำอยู่บ่อยๆอย่าไปเกียจคร้านทึกพยายามทำตรงนี้ให้เกิดความเคยชินอยู่คนเดียวเราพยายามหัดสังเกตเราอยู่หลายคนเราพยายามหัดสังเกตเราสังเกตอยู่บ่อยๆก็จะเกิดความเคยชินเองนั่นแหละถ้าเราขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ยิ่งทำไปยิ่งอึดอัดยิ่งติดขัดก็ยิ่งทิ้งไม่ทำไม่สนใจนั่นแหละยิ่งห่างไกลไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ ไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็เพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ แต่อย่าทำด้วยความอยาก พยายามตั้งสติทำอยู่บ่อยๆจะลุกจะก้าวจะเดินปุ๊บเราก็เปลี่ยนความรู้สึกอยู่ที่การเดินของเรา ขาซ้ายขาขวาฝ่าเท้าซ้ายฝ่าเท้าขวากระทบพื้นสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเขาก็จะรู้เท่าทัน จิต จะเกิดสติรู้ตัวอยู่ กับปัจจุบันเขาก็จะรู้เท่าทันก็จะเห็นชัดเจนอะไรสติอะไรคือจิต ส่วนจิตคิดไปภายนอกเราก็รู้เท่าทันจิตเกิดความโกรธเราก็รู้จักระงับรู้จักดับ ไอ้ตัวโกรธนั่นคือตัวจิตไอ้ตัวเข้าไประงับคือตัวสติ เมื่อเวลารับประทานอาหารก็เหมือนกันกายหิวหรือว่าจิตเกิดความอยากเราก็ต้องพยายามดูรู้ให้ชัดเจน ถ้ากายหิวจิตเกิดความอยากเราก็พยายามระงับดับความอยากให้ก่อนเราก็เอาสติไปพิจารณาอาหารมาให้กายนี่เราเรียกว่าปฏิสังขายโยทุกเรื่องเวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรสเหมือนกันหมดพิจารณาเหมือนกันหมดถ้าคนเรารู้จักวิเคราะห์พิจารณาส่วนมากจะไม่ค่อยพิจารณาจะพิจารณาเป็นบางครั้งบางคราว ไม่พิจารณาให้ได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่ความคิดเล็กๆน้อยๆเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดอย่างไรเขาส่งออกไปภายนอกได้อย่างไร คำว่าการเกิดการดับของนามธรรมเป็นอย่างไรลักษณะอาการของขันธ์ห้าเป็นอย่างไรเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ตัวจิตเข้าไปร่วมเข้าไปเสวยได้อย่างไรจิตส่งไปภายนอกเขาเรียกว่าสมุทัยการจิตส่งออกไปข้างนอกเราก็รู้จักวิธีดับดับอย่างไรดับตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและปลาย เราก็จะน้อมเข้าหลักของอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่พระพุทธองค์ท่านได้ชี้แนะแล้วก็ชี้แนวทางเอาไว้ให้ ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงก็จะเปิดทางให้เราก็จะมองเห็นทางทะลุปลุกปลงทีนี้เราจะละกิเลสได้หมดจดหรือไม่ก็ขึ้นกับความเพียรของเรานะพยายามตั้งใจกันเราปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาถึงหลวงพ่อก็ขออวยพรให้ทุกคนจงอยู่ดีมีความสุขขอให้สุขสมหวังทุก คนทุกท่านทุกประการด้วยเถิดขอเจริญธรรม ไปประดับผ้าที่แคร่ด้วยวันนี้จะได้ตั้ง ผูกแขนตั้งพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวของเราอีก ให้ช่วยกันทุกคนญาติโยมที่มีฝีมือก็มาช่วยกัน ทุกคนก็จะได้ยิน น้อมกายน้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุด้วย อย่าไปปิดกั้นตนเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกคนมีวาสนาเหมือนกันหมด ทุกคนมีโอกาสแล้วก็มาร่วมกัน จากน้อยไปหามากจากต่ำไปหาสูง จนกว่าจิตของเราจะถึงจุดหมายปลายทาง ตราบใดที่เรายังเดินอยู่เราก็ต้องพยายามสร้างบารมีกันตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติ สาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณรโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา เรียนชันตุสัพพะโรโค วินาศ เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก วันธนสีลิสานิจังวุธาปจายโน โร ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลังอายัญจักโข ทักขินา ทินนา มิสุปฏิทิตาทีฆรัตตังหิตายะสถานโส ยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลา ภิกขุนมโนป ทินนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัป
ปกันติ
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
สัพพ
พุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลาขันตุ
สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องกันสักพักสักระยะหนึ่งนะนั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วย ลองโน้มสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องสัก 2-3 เที่ยวลองดูสิ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สัมผัสความรู้สึกรับรู้ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็จะเด่นชัดนั่นแหละเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่เวลาลมหายใจเข้าเวลาลมหายใจออกเขาเรียกว่าสติรู้ตัว มีความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราจะเอาคำเข้าบริกรรมเข้าไปกำกับอีกก็ได้ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆผ่อนลมหายใจมายาวๆถ้าเราไปเพ่งสมองก็จะตรึงนะ ถ้าเราเอาจิตไปจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจหน้าอกก็จะแน่น เพียงแค่มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา วางใจ แล้วก็ไม่ต้องไปเพ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างกายก็จะเบา จิตก็จะสบาย กายก็อิสระ มีความรู้สึกรู้ตัวที่ต่อเนื่อง พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บตั้งแต่นอนอยู่นั่นแหละ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็ มีความตั้งสติความรับรู้การหายใจเข้าออกของเรา อันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย ต่อไปข้างหน้าก็รู้ความปกติของจิต เรามีสติที่ต่อเนื่อง จิตจะส่งออกไปภายนอก เราก็จะรู้เท่าทัน เราก็รู้จักดับ การเจริญสติการสร้างสติพวกเราไม่ค่อยจะทำกัน มีได้แต่คิดเอานึกเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถึงอาจจะถูกอยู่ แต่ก็เป็นการถูกอยู่ในระดับของสมมุติ ไม่ใช่ถูกในระดับของหลักธรรม ที่จะเข้าไปรู้ตัวจิต รู้ลักษณะของจิต รู้ลักษณะของความว่าง รู้การเกิดการดับของจิต รู้การเกิดการดับของขันธ์ห้า ความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราได้อย่างไร จิตของเราเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลออย่างไร จิตของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เที่ยว ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เหตุการณ์ภายนอกมาทำให้จิตของเราเกิดสักกี่ครั้ง แต่เราไปนึกเอาไปคิดเอาอาจจะถูกอยู่เพียงแค่สมมุติเท่านั้น จิตยังอยู่ในระดับบุญอยู่ ทุกคนก็มีบุญ ทุกคนก็มีวาสนา ทุกคนก็ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก่อน จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ขณะที่เกิดมาทางด้านสภาพร่างกายเขาก็ทำหน้าที่ของเขา จากเด็ก เจริญเติบโตมาเรื่อยๆ ได้รับการศึกษาได้รับการเราเรียนผ่านกาลผ่านเวลา จน เติบโตเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี อะไรผิดอะไรถูกรู้จักควบคุมจิตอยู่ได้ในระดับหนึ่ง รู้จักทำบุญรู้จักให้ทาน นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมอยู่ในระดับของสมมติอยู่ในระดับหนึ่ง แต่การเจริญสติเข้าไปรู้ลักษณะของจิตซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ตรงนี้จะรู้ไม่ค่อยทันกันเท่าไหร่ เพราะว่าเราขาดการสร้างสติที่ต่อเนื่อง ทั้งที่จิตก็ฝักใฝ่อยู่ในบุญแสวงหาธรรม เราต้องสร้างสติเข้าไปตรวจสอบจิตของเรา แล้วก็คลายจิตออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ซึ่งเรียกว่าวิปัสสนา ให้รู้ด้วยเห็นด้วยตามธรรมความเข้าใจได้ด้วย จิตถึงจะยอมรับความเป็นจริงได้ จิตถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ เราต้องหมั่นพร่ำสอนจิตของเราอยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ทุกคนก็แสวงหาบุญ ทุกคนก็แสวงหาธรรม การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนผ่านกันมาเรียบร้อย แต่การลงมือที่จะทำให้ต่อเนื่องตรงนี้แหละ สำคัญ เราต้องพยายามกัน พยายามทำกัน บุคคลผู้รู้ฟังนิดเดียวก็รู้จักแนวทางแล้ว ก็จะไปทำความเพียร รู้ไม่ทันต้นเหตุ ก็รู้จักดับเอาไว้ มองโลกในทางที่ดี คิดดีทำดี สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน วันนี้ก็เป็นวันมงคล ที่พวกเราจะได้อัญเชิญพระพุทธรูปยกองค์ใหญ่ขึ้นบนแท่น วันพรุ่งนี้ก็จะได้ยก ก้อนหยกแม่กวนอิม ขึ้นตั้งเพื่อที่จะทำการแจกให้เป็นโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็น อานุภาพแห่งบุญ สิ่งไหนที่จะเป็นบุญเป็นกุศลหลวงพ่อจะพาทำทุกอย่างเท่าที่กำลังกายอำนวยให้ หลวงพ่อจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้มาสร้างบุญสร้างกุศลกันเท่าที่กำลังกายยังอยู่ สภาพร่างกายของหลวงพ่อก็ อ่อนแอลงทุกวันสภาพหัวใจก็เหนื่อยลงทุกวัน ก็รู้ตัวดีอยู่ก็ต้องพยายาม ดูแลรักษาเขาอยู่ จะทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์ให้กับสมมุติฝากเอาไว้ ให้กับสมมุติเท่าที่กำลังกายกำลังใจอำนวยให้จนกว่าจะถึงวาระถึงเวลาที่เขาจะแตกดับมีโอกาสก็ขอเชิญทุกคนมาร่วมกัน มาช่วยกันสร้างมาช่วยกันทำทำได้ทุกอย่างแม้แต่การปล่อยชีวิต โคกระบือถ้าญาติโยมท่านใดปรารถนาที่จะปล่อยชีวิตโคกระบือหลวงพ่อก็จะพาทำเหมือนเดิมเพราะว่าหลวงพ่อก็พาปล่อยชีวิตโคกระบือมา2 ปีกว่าก็ประมาณ600กว่าตัว ญาติโยมท่านใดอยากจะเริ่มมาปล่อยอีกหลวงพ่อก็เปิดโอกาสให้ ทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างหลวงพ่อก็พาทำแล้วก็มาสร้างวิหารพระพุทธรูปหยก อยากที่จะได้หยกองค์ใหญ่มารวมกันหยกที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในประเทศของเรา แล้วก็หลายองค์ด้วย 3-4 องค์อำนาจแห่งบุญของทุกคนนี่แหละที่พวกเราได้พากันสร้างพระพุทธรูปหยกพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้หลายที่แม้แต่ที่เขื่อนป่าสักเป็นพระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็พากันไปกราบไปไหว้เป็นแหล่งบุญของที่นั่นเลยทีเดียวมากมายแล้วก็องค์ใหญ่อีกองค์หนึ่ง อยู่ที่หนองคาย ริมโขงตรงที่ ทุกคนไปดูบั้งไฟพญานาคหลายจังหวัดที่หลวงพ่อพาไปทำอำนาจแห่งบุญ ถึงได้ เข้าไปถึงพระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่ทั้ง 3-4 องค์นี่แหละไม่เสียทีเสียเที่ยว จนกระทั่งได้รับพระราชทานพวงมาลัยจากพระเจ้าอยู่หัวของเรา ที่จะได้มาบูชา ร่วมกันกับพวกเรานับว่าเป็นบุญของทุกคนทุกคนจงภูมิใจทุกคนจงมาอนุโมทนาสาธุร่วมกันให้เป็นมหาบุญมหากุศลจากกองน้อยๆนี่แหละ จนจะกลายเป็นกองบุญใหญ่ในวันข้างหน้าไม่มีที่สิ้นสุด อย่าพากันปล่อยปละละเลยแม้แต่การคิดในทางที่ดีทำในทางที่ดีแล้วการกระทำของเราก็ถึงพร้อม ก็จะมีตั้งแต่ประโยชน์เหล่ามนุษย์เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่มาคอยอนุโมทนาสาธุมาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายด้วยที่มาคอยช่วยหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาไม่ให้ติดขัดสักอย่ แต่เรื่องการเงินการทองต่างๆจะนึกจะคิดอะไรท่านก็อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ขอพวกเราจงอย่าพากันประมาทจงตั้งอยู่ในคุณงามความดีสำหรับวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างทานต่อหลวงพ่อ แต่ส่วนมากจะไปแก้เอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆไอ้ตัวเกิดเล็กๆน้อยๆการเกิดของจิตของความคิดของอารมณ์ไม่ค่อยจะสังเกตกันเท่าไหร่ พากันมองข้ามแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ต้องพยายามหัดสังเกตดูให้ลึกๆนะ ทุกคนก็มีบุญอยู่แล้วแหละ อย่าไปปิดกั้นตัวเราว่าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติทุกคนปฏิบัติธรรมกันมาก่อน ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ปฏิบัติธรรมกันมาตั้งแต่เกิดสภาพร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุข ผ่านกันมา ตั้งเนิ่นนานหลายปี รู้จักรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย แต่การเจริญสติเข้าไปสังเกตแยกรูปแยกนามเดินปัญญาตรงนี้จะไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ แม้แต่การสร้างสติก็ยังทำไม่ต่อเนื่องหลวงพ่อถึงได้เน้นให้เจริญสติให้ได้เสียก่อนให้ต่อเนื่องกันให้ได้เสียก่อน ตัวอื่นก็จะตามมา การสร้างบุญสร้างกุศลพวกเราก็ได้สร้างกันอยู่ตลอดเวลา พระเราชีเราก็เหมือนกันพยายามขยันหมั่นเพียร กันอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งมีอะไรก็ทำช่วยกัน ญาติโยมก็เหมือนกันนั่นแหละ มีโอกาสก็มาสร้างเอานะ น้อมกายของเราเข้า มาฝึกหัดมาปฏิบัติถ้าเราเข้าใจแล้วก็อยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้ายังไม่เข้าใจเราต้องเอากายของเราเข้ามาฝึกเสียก่อน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรารู้จักหน้าที่ของเราแล้วหรือยังเรารู้จักรับผิดชอบแล้วหรือยัง เรามีความเกียจคร้านเรามีความกังวลเรามีความฟุ้งซ่านเรื่องอะไรบ้าง ก็จะได้รีบแก้ไขตัวเราได้เล็กได้น้อยก็ยังดี จิตของเราสงบตั้งมั่นได้เล็กๆน้อยๆก็อานิสงส์มากมาย การทำบุญให้ทานพวกเรามีโอกาสได้ทำกันอยู่ตลอดบ่อยๆก็ต้องพยายามกัน ตั้งสติระลึกรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนนะ อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ให้ต่อเนื่องกันทำสมองให้โล่งกายให้ว่างจิตให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันสักพักระยะนะไหว้พระพร้อมๆกันก็ไปสร้างสารต่อนะนี่เป็นแค่เราให้ฟังเป็นแค่ย้ำแค่เตือนพวกท่านก็พากันไป ทำความเข้าใจกันเอา